แล้วคือใส่ชุดพี่อ้ำอ่ะ
อายว่าตลกนะไม่น่าเชื่อนะคะเมื่อก่อนอ่ะชุดพี่อ้ำอะค่ะคือเหมือนกับ2
คืออะไรอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าใส่ได้
2 3คนพี่อ้ำอะค่ะจึงจะเท่ากับ1คนพี่เอเมื่อก่อนนะคะเหมือนพี่อ้ำสมมติว่าพี่อ้ำน้ำหนัก45อย่างเนี้ยเมื่อก่อนพี่เอ100กว่าอย่างเนี้ยค่ะ ก็อีกนิดเดียวก็เป็น120แล้วอย่างเนี้ยค่ะสมมุตินะคะก็เกือบ3คนแล้วทุกวันนี้เห็นไหมคะลดเหลือเป็นคนเดียวแล้วค่ะเพราะใส่ชุดพี่อ้ำได้ค่ะ
พี่เอเคยคิดไหมคะว่าวันหนึ่งเราจะผอมได้ขนาด
คือพี่เออยากผอมมาตลอดเลยน้องหน่อยก็เลยไปตีแบตไปอะไรทุกอย่างแต่เวลามาเจอกับไฟเบอร์ของน้องหน่อยเพอร์พีชเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะช่วยทำให้หน้าท้องพี่เออะซึ่งเมื่อก่อนอะพี่เออายมากเลยเวลาไปตีแบตคนชอบแอบถ่ายรูปพี่เออะแล้วเหมือนคนท้องตีแบตเลยอะค่ะน้องหน่อยขาเหมือนคนท้อง5
แล้วเห็นพุงใช่ไหมคะ
เดือน10 เดือน9 เดือนไม่มีใครท้อง10 เดือนนะคะพี่เอก็เลยรู้สึกว่าเวลากินตัวนี้อะค่ะมันถ่ายแล้วก็ทุกคนเอารูปพี่เอไปที่แอบถ่ายตอนหลังอะค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะแบนราบแล้วอะค่ะน้องหน่อย
ผอมจริง
น้องหน่อยจับโชว์ทุกคนทางบ้านหน่อยสิคะ
นี่ค่ะทุกคนแบบ
นี่ค่ะ
เล็กมาก